ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง
ช่วงที่สองของรายการกีฬาเมืองคอน ทางสถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม ช่องโชว์ใต้ ท่านผู้ชมจะได้พบกับกีฬาเมืองคอน เวลา ยี่สิบจุดหนึ่งศูนย์ น ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ น ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันนี้มีแขกพิเศษมาร่วมรายการ ซึ่งท่านเป็นอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอแนะนำ ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับ ผู้ช่วย ศาสตราจารย์ดรสืบพงษ์จินดาพลสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีบุคคลพิเศษมาก็ต้องมีเรื่องราวดีๆมาบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับ พี่น้องประชาชนและ ผู้ที่ชื่นชอบในวงการกีฬา วงการกีฬาเมืองนครตอนนี้กำลังเดินหน้าและพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง นะครับวันนี้ ท่านอาจารย์จะมีเรื่องราวดีๆจะมาบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติคัดเลือกภาคสี่หรือภาคใต้นะครับเป็นการคัดเลือกนักกีฬา เยาวชนเพื่อไปร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสาม ณ จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนอง ท่านอาจารย์ครับขณะนี้เราได้ ในนามสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เตรียมการเรื่องการจัดการแข่งขันกีฬา คัดเลือก เยาวชนแห่งชาติคัดเลือกภาคสี่หรือภาคใต้ครั้งที่ครั้งที่สามสิบสาม ว่าอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับตอนนี้
ครับโดยกรอบของงาน เราประชุมเกี่ยวกับการเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบสามภาคสี่ภาคสี่ก็คือภาคใต้ทั้งหมดสิบสี่จังหวัดภาคใต้
ครับ
เราได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินการจัดการแข่งขัน เพื่อจะคัดนักกีฬาเข้าไปแข่งขันในรอบมหกรรม ที่จังหวัดระนองชุมพรในปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบ อันนั้นโดยโดยโดยพื้นฐานของการเตรียมการเนี่ย สมาคมกีฬาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในเรื่องของ ฝ่าย จัดการแข่งขันหรือว่าฝ่ายเทคนิค ในการเตรียมการตั้งแต่เราได้ไปรับธงมาโดยที่ท่านเลขา กับทีมงานไปรับธง เพื่อ แสดงเจตจำนงว่าเราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพในรอบคัดเลือกครั้งนี้หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมการ นะครับ ดำเนินการประชุมอยู่หลายครั้งและที่ เป็น เป็น แบบที่ ดำเนินการอย่างชัดเจนก็คือหลังจาก จังหวัดได้แต่งตั้งให้เราดำเนินการอย่างเป็นทางการเราก็ดำเนินการแต่ก่อนหน้านั้นเราก็จัด เตรียมงานของเราว่า สามารถจัดการแข่งขันได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้เราได้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือประธานในที่ประชุมเมื่อวันที่ วันที่ ยี่สิบสี่ สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเก้าเวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมภาคอื่นที่ผ่านมาเนี่ยทางท่านประธานในที่ประชุมคือรองดนัยเจียมวิเศษสุขซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มอบหมายให้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็มีมอบภารกิจให้ทั้งหมดห้าภารกิจในเรื่องของการจัดทำแผน งบประมาณ
ครับ
ในในส่วนของฝ่ายเทคนิค
ครับ
เราก็ได้ดำเนินการจัดทำแผนงบประมาณ แล้วก็จะนำเสนอให้กับชมรมต่างๆในวันที่สี่ กรกฎาคมนี้นะซึ่งจะเป็นเป็นการประชุมใหญ่ของชมรม อันที่สองนอกจากงบประมาณแล้วก็เตรียมในเรื่องของกำหนดการ ซึ่งเราจะต้อง คล้ายเป็นแบบปฏิทินปฏิบัติงานแล้วก็ดำเนินการไว้เป็นเสร็จสิ้นเพื่อจะเป็นกรอบ
ครับ
ให้ไปสอดรับกับ ของจังหวัด อันนั้นก็วันที่สี่เนี่ยก็จะแจกในเรื่องของกำหนดการที่เราจะต้องเจอกับชมรมอย่างน้อยสิบห้าวันครั้งหนึ่งหรือพอใกล้ถึงเวลาการแข่งขัน เราก็จะต้องเร่งในการติดตามนะครับอีกตัวหนึ่งในเรื่องของการเตรียมสนามแข่งขัน
ครับ
ขณะนี้ก็ได้เตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ขอความคิดเห็นจาก ชมรมและ โดยประธานและเลขาชมรม ซึ่งจะเห็นชอบอีก นะคิดว่าเราจัดเตรียมสนามแข่งขันและประสานกับหน่วยงานต่างๆไว้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะดำเนินการได้ นะครับอันนี้ก็คือภารกิจที่สามภารกิจที่สี่ก็คือเป็นกรอบหน้าที่แต่ละ หน้าที่ เราจะต้องนำเสนอว่าทำหน้าที่อะไรบ้างก็รีดเป็นรายการไว้เรียบร้อย เพียงแต่แจ้งในวันที่สี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วเขาก็ได้เดินตามกรอบนั้นและสุดท้ายสิ่งที่ เราจะต้องดำเนินการก็คือในเรื่องของคณะกรรมการทั้งชุดดำเนินการซึ่งมีสิบเก้า สิบเก้าคนเป็นกรรมการบอร์ดอำนวยการส่วนอนุกรรมการก็แต่ละชนิดกีฬามีทั้งหมดประมาณ สามสิบสี่ สามสิบสาม กีฬายังไม่ทราบว่าจะมีการจัดการแข่งขัน เพิ่มเติมเข้ามาอีกอย่างไรเราก็เตรียมการไว้หมด คิดว่าใน หลังจากประชุมในวันที่สี่แล้วเนี่ยหนึ่งอาทิตย์งบประมาณก็ดีในเรื่องของคณะกรรมการอนุซึ่งทางจังหวัดให้เราดำเนินการเนี่ยเราสามารถส่งถึงฝ่าย เลขานุการจัดการแข่งขันได้ อย่างเต็มที่ครับอันนี้ความพร้อม
การ การแข่งขันกีฬาคัดเลือก การแข่งขันกีฬาเยาวชนคัดเลือกภาคสี่หรือภาคใต้เนี่ยเราจะแข่งขันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ครับ สรุปโดยภาพรวมแล้วเนี่ยทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย จะได้รับมอบหมายในการจัดการแข่งขันหรือว่าด้านเทคนิคสรุปโดยภาพรวมด้านเทคนิคเนี่ยมีอะไรบ้างครับอาจารย์ด้านเทคนิคที่สมาคมกีฬาเรารับผิดชอบเนี่ยมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างด้านเทคนิคบางทีท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจว่าสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชรับผิดชอบเรื่อง หลักก็คือเรื่องเทคนิคในการจัดการแข่งขันฝ่ายเทคนิคในการจัดการแข่งขันนะครับอาจารย์ครับ
ฝ่ายเทคนิคก็มีอยู่ สองสาม ฝ่าย โดยเฉพาะในเนื้อหาของเทคนิคเนี่ยตัวที่หนึ่งก็คือฝ่ายจัดการแข่งขัน
ฝ่ายจัดการแข่งขัน
ในชุดที่สองก็คือผู้ตัดสินผ
ผู้ตัดสิน
ู้ตัดสินเนี่ยเราจะ คัดมาจากภูมิภาคส่วนหนึ่ง
ครับ
และร่วมกับทาง
ส่วนกลาง
ส่วนกลางสมาคมกีฬาต่างๆโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยจัดส่งเข้ามา
ครับ ครับ
และก็ตัวที่สามก็คือเรื่องของเจ้าหน้าที่
ครับ
ในการดำเนินการและ สุดท้ายก็คือผู้บริหารซึ่งเป็นผู้บริหารในชุดของ กรรมการ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครจะไปเป็นตัวประสานกับชมรมต่างๆดังนั้นในสิ่งที่ ความพร้อมตรงนี้เราเชื่อมั่นว่า เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะผมมีโอกาสได้ได้ ได้นำนักศึกษาของมหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชซึ่งผมสอนอยู่ในหลักสูตรของพระรักษา แล้วก็ในคณะครุศาสตร์เนี่ยได้ประสานกับนักศึกษาไว้แล้วในเบื้องต้นว่าต่อไปนี้เราจะเปลี่ยนลุคใหม่โดยใช้มหาลัยราชภัฏเป็นเครือข่ายในการที่จะจัดในเรื่องของการเตรียม สถานที่ก็ดีในการดำเนินการจัด สถานที่ทำสนามแข่งขัน
ครับ
ดังนั้นอย่ากังวลเพราะเรามีนักศึกษาในแต่ละเอกเนี่ย มากมายที่แจ้งความจำนงที่จะมาช่วยทำให้งานของเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุด
ครับ ครับ
ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้
ครับสรุปว่าฝ่ายฝ่ายเทคนิคจริงๆแล้วเนี่ยคือเป็น ถ้าเป็นเปรียบเทียบเครื่องจักรเนี่ยเป็นฟันเฟืองสำคัญที่สุดในการจัดการแข่งขันกีฬาทุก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 รายการไหมอาจารย์
หัวใจครับเป็นหัวใจของการเป็นงานจะเดินดีหรือไม่เป็นที่ยอมรับของ จังหวัดต่างๆที่มาร่วมเนี่ยขึ้นอยู่กับฝ่ายเทคนิค
ครับ
ถ้าเราจัดการแข่งขันดีเราเราดูแลเขาดีเรามีความยุติธรรมนะมีสาม สามตัว fitness fairness firmness มีสามตัวนี้ในการที่จะ
ครับ
ดูแลเขาและในที่สุดในเรื่องของสำคัญก็ฝ่าย entertain ฝ่ายดูแลเขาฝ่ายต้อนรับ
ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่น่าจะแตกต่างไปจากการจัดการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา
ครับ
เราไปดูที่จังหวัดอื่นๆที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเราขาดตรงนี้ดังนั้นตัวของนักศึกษา
ครับ
ในมหาลัยราชภัฏเนี่ยเขาพร้อมและเขาก็จะ เป็น volunteer เป็นอาสาสมัครที่จะมาร่วมในการเติมเต็มให้มีคุณภาพมากที่สุดครั้งนี้ท่านเลขาภูมิเต็มเต็มที่นะฮะงานนี้แล้วก็มั่นใจได้นะผมเมื่อวานเนี่ยเราได้มีโอกาสเข้าไป
ครับอาจารย์ครับ ครับ ครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าในเรื่องของการเตรียมการก็
ครับ
เรียนท่านว่ามั่นใจได้ว่า น่าจะเป็นความประทับใจของคนที่มาร่วมในการแข่งขันทั้งโค้ชทั้งฝ่ายบริหารจังหวัดต่างๆทั้งนักกีฬานะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบเบื้องต้นว่า เราจะพยายามสร้างให้ จังหวัดของเราเป็นแนวหน้าของ ในเรื่องของการกีฬาให้ได้ครับท่าน
เป็นครับอันได้เหมือนที่อาจารย์อาจารย์ได้กล่าวไว้นะครับ
เราต้องเป็นครับ
ครับเพราะว่าการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่
ครับ
สามสิบสาม คัดเลือกภาคสี่หรือภาคใต้ครั้งนี้แม้จะเป็นการแข่งขันคัดเลือกก็ตามแต่ว่า กรรมการทุกท่านก็เห็นด้วยว่า อนาคตข้างหน้าหรือ สามสี่ ปีข้างหน้าเนี่ยเมื่อเราประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันคัดเลือกภาคใต้ครั้งนี้แล้วเนี่ยโอกาสหน้าเราต้องเป็นขอเป็นเจ้าภาพในจัดการแข่งขันระดับชาติอีกครั้งหนึ่งแน่นอนถ้าว่าครั้งนี้เราสามารถประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขันใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เรียนให้ท่านทราบนิดหนึ่งเราในฐานะที่เราเป็นกรรมการ ของสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชตามแผนยุทธศาสตร์สี่ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
มันจะวงกลับมา ให้ภาคใต้เป็นฝ่าย จัดการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเราก็น่าจะ
เพราะจังหวัดใหญ่ๆก็มีไม่กี่จังหวัด
ครับแล้วเราพร้อมที่จะรับเพราะว่าการทำงานของเราสี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีสเต็ปของการทำงาน
ครับ
ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอีกอันหนึ่งซึ่งเรากำลังเดินหน้าก็คือการ เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆที่เป็นตัวพัฒนานักกีฬาร่วมโดยเฉพาะสถานศึกษาและก็ก้าวไปสู่การเป็น
ครับ
อาเซียนซึ่งขณะนี้เราก็มีตะกร้อแล้วก็ปัญจศีลัตเป็นตัวนำร่องซึ่งท่านก็เป็นฝ่าย
ครับ
ผลักดันให้เกิด ตรงนี้นะครับมีนานาประเทศในอาเซียนเช่นเวียดนาม
ครับ
มาเลเซียพม่า
พม่า ครับ
มา
อ่า
หลากหลายครับ
ครับผม
อันนี้เป็นนิมิตหมายว่าเราต้องทำให้ ทุกฝ่ายเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะผลักดันไปสู่อาเซียนได้โดยใช้พื้นฐานของ นครศรีธรรมราชเป็นฮับในการพัฒนานะครับนี่มุมมอง
ครับ ผมชอบคำที่อาจารย์พูดว่าคำว่าเป็นฮับของกีฬา ในภาคใต้หรือในประเทศ ต้องเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับอาจารย์ครับเพราะว่านครศรีธรรมราช
มันเป็นเหตุผลมันมันชัดเจนเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนเราเป็นหนึ่งของ
ครับ
ภาคใต้มาตลอดในเรื่องของการจัดการแข่งขันก็ดีในเรื่องของ นักกีฬาก็ดีเราได้เหรียญได้รางวัลและนักกีฬาบุคลากรที่เป็นชาวนครเนี่ยก็ไปอยู่ตาม ส่วนต่างๆของจังหวัด
ครับ
อื่นๆซึ่งนโยบายเนี่ยท่าน
ครับ
นายกมาโนชเสนพงศ์ท่านเลขาก็ดีท่านมีนโยบายที่จะ นำ บุคลากรเหล่านั้นที่มีความรู้ความสามารถกลับมารับใช้จังหวัดนครนี่คือเป็นฮับดังนั้นไอ้เรื่องของการพัฒนาตรงนี้ท่าน
คือ
สบายใจได้ว่าตามแผนตามกรอบของเราเนี่ยเรามุ่งมั่นที่จะแสดงตัวว่าเราพร้อมและขณะนี้เวลานี้ผมคิดว่าทุกจังหวัดก็ ก็ต้องยอมรับกับเหตุผลของตัวชี้วัดเหล่านี้
ครับ
นะครับพอพูดถึงตัวเนี้ยก็ไม่มีอะไรปฏิเสธผมโยงกลับไปนิดนึงในเรื่องของวันก่อนผมได้มีการได้ไปอบรมในฐานะอุปนายกท่านนายกมอบหมายให้ผมไปเขาเป็นการอบรมเพื่อจะพัฒนาผู้บริหารในระดับสูงโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นตัวเป็นตัวเชิญเป็นตัวเจ้าภาพ
ครับ ครับ
มีอยู่สี่สิบจังหวัด
ครับ
ที่อบรมมันมีสองชุดผมเนี่ยเป็นรุ่นหนึ่ง ในสี่สิบจังหวัด กราบเรียนได้เลยว่า จังหวัดนครโดดเด่น
โดดเด่น
เพราะโดดเด่นในเรื่องของเราเวลามีกิจกรรมอะไรผมก็พยายามนำเสนอ ในในฐานะที่เป็นนักวิชาการแล้วเราก็ได้ได้คะแนนกิจกรรมเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม
ครับ
ได้ที่หนึ่งได้ของรางวัลมาก็ก็เนื่องจากว่า นครศรีธรรมราช แล้วก็เป็นที่เป็นที่ยอมรับว่าเราทำตรงนี้มาเราทำบนหลักวิชาการควบกับการลงไปสู่ implementation คำว่า implement หมายถึงลงไปสู่การปฏิบัติจริงๆนะครับก็มีความสุข
ครับ ที่ว่าเป็นฮับนี่ผมเชื่อมั่นว่าไม่ใช่ว่าจะมองจังหวัดอื่นๆไม่พร้อมนะครับจังหวัดอื่นก็พร้อมแต่ว่าโดยทรัพยากรบุคคลของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยความรู้ความสามารถหรือโดยพื้นฐานของนักกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเรามีประชากรหรือมีนักกีฬาที่หลากหลายมี
ครับผม
ทรัพยากรวัตถุดิบเนี่ยจำนวนมากที่เราจะพัฒนาได้ทีนี้คำว่าเป็นฮับใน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 เป็นฮับในจังหวัดนครศรีธรรมราชหมายความว่าเราต้องทำให้เป็นศูนย์รวมใจของนักกีฬาหรือเป็นศูนย์กลางนักกีฬาหรือเป็นที่หนึ่ง ของนักกีฬาในภาคใต้หรือระดับประเทศต่อๆไปให้ได้นะครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ครับตัวหนึ่งผมฝากไว้นิดนึงว่า เราในฐานะเป็นกรรมการ
ครับ
สมาคมเนี่ยเราไม่สามารถทำงานได้สิบเก้า
ครับ
คนเนี่ยดังนั้นเราต้องสร้างเครือข่าย network อย่างที่เรากำลังเดินไปสู่การทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆอันนี้เป็นสร้างความมั่นใจและก็ในศักยภาพของชาวนครเนี่ย
ครับ
ผมมั่นใจได้เลยว่า ทั้งในเรื่องของเป็นนักกีฬาทั้งเป็นโค้ชทั้งฝ่ายจัดการแข่งขันผู้ตัดสินอะไรก็ดีเราก็เป็นแนวหน้าอยู่แล้ว
การทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยอาจารย์ครับในบางทีประชาชนทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจว่าการทำ เอ็ม โอ ยู นี่หมายถึงอะไรแล้วทำแล้วได้ประโยชน์อย่างไรการทำ เอ็ม โอ ยู อาจารย์นี่เป็นแนวคิดของท่านอาจารย์ในฐานะที่เป็นอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชการทำ เอ็ม โอ ยู เราเป้าหมายเราจะไปที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียน
ปัญญา
ปัญญานุกูลจังหวัดนครศรีธรรมราชมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้เป็นยังไงครับอธิบายให้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่า
นุกูล ครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมาโนชเสนพงศ์
ครับ
ท่านชี้ชัดตั้งแต่ตอนที่ท่านเป็นเป็นนายกในสมัยแรก
สมัยแรกเมื่อสองปีที่แล้ว
ท่านชี้เลยว่าทำยังไงให้เรามีเครือข่าย
ครับ
และนโยบายของท่านก็คือต้องพยายามใช้สถาบันการศึกษา
ครับ
หรือว่าองค์กรที่พัฒนานักกีฬาโดยตรงเนี่ยเป็นเครือข่ายเพราะเรามีสิบเก้าคนเราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรให้มันให้ให้ให้มันเติบใหญ่ได้ต้องใช้เครือข่ายจากตรงนั้นผมก็นำมาคิดแล้วก็นำเสนอให้กับกรรมการได้พิจารณาแล้วก็วันนี้เห็นชอบครับ
กรรมการเห็นชอบ
ในวันอังคารเนี่ยก็จะทำ เอ็ม โอ ยู กับ สองสถาบันก่อนก็คือโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชตรงนี้เป็นแหล่งในการที่จะสร้างชื่อเสียงให้เรามาตลอดเราก็ใช้ท่านตลอดเหมือนกันท่านผอ.ก็ไม่เคยปฏิเสธ
ครับ พอเราสีทิพย์แก้วครับ
วันนี้อย่างน้อยๆเราก็มีงบประมาณให้ส่วนหนึ่งที่จะเป็นงบผูกพัน
ครับ ครับ
อย่างน้อยๆให้ท่านได้เห็นว่า สิ่งที่ท่านเหนื่อยท่านทำเพื่อชาวจังหวัดนครเนี่ยเราเห็น
คือเราเนี่ยเอาเงินจากสมาคมกีฬาจังหวัดส่วนหนึ่งเนี่ยไปสนับสนุน
ครับ
คู่สัญญาที่เป็นฮับกับเรากับเป็น เอ็ม โอ ยู กับเราไม่ว่าโรงเรียนกีฬาทุ่งสงหรือ หรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็คือเพื่อต้องการเอาเงินส่วนหนึ่งจากสมาคมกีฬาจังหวัดเนี่ยยื่นให้ท่านเพื่อได้ เตรียมตัวในการพัฒนา
ครับ
นักกีฬาเตรียมตัวเรื่องการพัฒนาคนพัฒนากีฬาใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเงินส่วนนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการไปพัฒนากีฬาเพื่อการแข่งขันนะครับแต่ อาจจะไปสร้างศักยภาพในเรื่องของการสร้างขอโค้ชอบรมผู้ตัดสินผู้ฝึกสอน
อบรม กับ สัมมนาอะไรต่างๆครับผมหรือว่าจัดกิจกรรมเรื่องกีฬา
สัมมนาอะไรต่างๆนะครับ ครับจัดกิจกรรม
ภายใน ภายในองค์กรนั้น
ครับท่านมีศักยภาพอยู่แล้วระดับประเทศทั้งนั้น
ๆครับ ครับ
ที่เป็นอาจารย์เป็นผู้สอนอยู่ในโรงเรียนกีฬา
ครับ
แต่วันนี้เรากำลังจะเชิญท่านเข้ามาร่วมในการพัฒนากีฬาอันตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญ โรงเรียนกีฬาในภาคใต้นี่มีน้อยมาก
ครับมีกี่โรงอาจารย์มีกี่โรง
แต่ของเราก็มีในที่ตรัง
ที่ตรัง
ยะลา
ยะลา
ประมาณ สองสาม โรงแค่นั้นและมีนครศรีธรรมราช
สองสามโรงนครศรีธรรมราช ครับ
และนครศรีธรรมราชเนี่ยค่อนข้างที่จะ ติดทองหลังพระ
ครับ
ท่านท่านผอ.ละอศรีนี่ท่านต่อสู้เป็นหญิงเหล็กที่ต่อสู้แล้วเราเห็นว่าท่านชัดเจนกับตรงนี้เราก็เลยมีความสุขกับการได้ทำงานร่วมกับท่าน
ครับ ครับ
โดยปกติแล้วท่านก็เป็นกรรมการอยู่แล้วแต่พอเราลงไปตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็ทำให้ศักยภาพของวงการของเรามันจะสูงขึ้นอีกอันหนึ่งครับโรงเรียนปัญญานุกูล
ครับ ครับ
นี่ก็คือเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่ง เป็น
โรงเรียนปัญญานุกูลนี่เป็นโรงเรียนสอนคนพิการ
คนพิการครับแล้วกีฬาแห่งชาติเนี่ยเขาบรรจุกีฬาคนพิการไว้
คนพิการนะครับ
ในในการแข่งขันและเป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งก็ได้พูดคุยกับท่านรองผู้อำนวยการ
ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะ ลงไปสู่การพัฒนาร่วมกันก็ เอ็ม โอ ยู
ครับ
เราจะไปพัฒนา ศักยภาพของท่านให้ให้สูงสุดและในที่สุดผลที่จะตามมาก็คือ ผมว่า ถ้าเราเป็นทำศูนย์โรงเรียนปัญญานุกูลให้เป็นศูนย์ใหญ่เนี่ยภาคใต้เราก็เป็นที่หนึ่งได้ในเรื่องของกีฬาคนพิการนะครับ
ครับผม เพราะว่ากีฬาคนพิการก็ทำเหรียญให้กับจังหวัดนครสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดนครเนี่ยมาเป็นระยะเวลายาวนานเหมือนกันครับอาจารย์
ครับ ครับอีกอันหนึ่งเราใช้มาสถาบันการศึกษา
ครับ
วันนี้เราขาดในเรื่องความรู้ความสามารถในเรื่องของการทดสอบสมรรถภาพทางกายการดูแลนักกีฬาไอ้ตรงนี้เราก็ใช้มหาลัยวลัยลักษณ์
ครับ
ตอนนี้ก็ประสานในขั้นต้นว่าเออ ใช้มหาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเป็นเป็นศูนย์ในการพัฒนานักกีฬาให้กับโค้ชให้กับผู้จัดการทีมให้กับนักกีฬาตัวนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะเป็นกรอบของการการจัดสรรงบประมาณให้ในในในสิ้นปีงบประมาณนี้หลังตุลาเนี่ยเราจะให้ท่าน
ครับ
ช่วยดำเนินการ ในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการ เอ็ม โอ ยู ครับผม
นี่คือเรื่องราวดีๆและเรื่องราวของความคืบหน้าในการพัฒนากีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดในช่วง ท้ายรายการนี้นะครับ อยากจะให้อาจารย์ ฝากอะไรถึง พี่น้องนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้จัดการทีมหรือเยาวชนต่างๆที่ ร่วมทัพนักกีฬา ของทีมจังหวัดนครศรีธรรมราช เชิญครับอาจารย์ครับ
วันนี้อยากจะให้เห็น โมเดลของการพัฒนา ผมผมเปรียบเทียบว่าโดยพรบของการกีฬาเนี่ย ตัวที่หนึ่ง สมาคมกีฬาจะเป็นตัวแกนหลักในการพัฒนากีฬา
ครับ
ตัวซ้ายมือของเราสมมติว่าเป็นมือซ้ายเนี่ยก็เป็นชมรมและ กรรมการชมรม
ครับ
ด้านขวาก็คือเราไป เอ็ม โอ ยู กับหน่วยงานต่างๆนี่คือในเรื่องของการร่วมกันพัฒนาและตัวสุดท้ายด้านหลังเราก็คือคณะกรรมการกีฬาจังหวัดอันมีท่านประธาน
ครับ
ก็คือผู้ว่าราชการเป็นตัว
ครับ
ดำเนินการวันนี้ เราคงไม่บอกว่าเราจะแยกกันทำงาน
ครับ
วันนี้ตัวการตัวหลักก็คือสมาคมกีฬาตามพรบ
ครับ
ส่วนจังหวัดจะคอยสนับสนุนในเรื่องของนโยบายเรื่องของการพัฒนาจัดสรรงบประมาณให้ตามตามที่กรอบเขาดำเนินการ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ทั้งสี่ตัวเนี่ยเป็นโมเดลใหม่ซึ่งท่านนายกมโนชเสนพงษ์และท่านเลขาเนี่ยผมรู้ว่าท่านผลักดันกับสี่โมเดลนี้
ครับ
และสี่โมเดลนี้ต้องต่างคนต่างช่วยกันผลักดันนะครับไม่ใช่คนนู้นล้มคนนี้ลุกต้องไปด้วยกัน
ต้องเดินไปด้วยกันครับอ่า
ครับและมันในที่สุดยุทธศาสตร์ของเราก็คือสู่ความเป็นเลิศและก็เป็นฮับของภาคใต้และก็อาจจะ
ครับ
top five ของประเทศไทยในอนาคตครับฝากความหวังเหล่านี้ไว้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของกีฬาเมืองคอนนะครับในโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการทางจานส้ม ไอ พี เอ็ม นะครับช่องโชว์ใต้ได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงขออภัยครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีพบกันทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง
อย่าลืมติดตามชมการถ่ายทอดสดวัวชนทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม โชว์ใต้สดทุกที่สดทุกสนาม
ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง เชิญสัมผัสบรรยากาศสบายๆสไตล์ริมคลองยามค่ำคืน นั่งฟังเพลงเก่าๆ เพราะๆ อาหารอร่อยและอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู ร้านอาหารคุ้มท่าช้าง มีห้อง วี ไอ พี รับรองลูกค้าที่ต้องการแบบส่วนตัว เหมาะสำหรับพบปะสังสรรค์เป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ราคาเป็นกันเองเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน คุ้มท่าช้าง อยู่ติดคลองวังวัว ใกล้ศาลปกครอง และอสมทนครศรีธรรมราช สำรองจองโต๊ะได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ห้า หรือ ศูนย์ แปด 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 เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า โดยเสี่ยป้อม คุณณัฐิพงศ์ บุรพธานิน คุ้มท่าช้าง